เราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะใช้คำว่าอะไรคุณผู้ชมลองดูแล้วกันพฤติกรรมของสมเด็จฮุนเซนแล้วกันหลังจากปลดบล็อกตอนแรกเขาบล็อก ไอ พี คนไทยนะ
ใช่
เข้าไปแบบไปส่องไปอะไรอะพอได้อยู่นะแต่ต้องได้บางคนบางคนที่เป็น ไอ พี ต่างประเทศอะส่องได้แต่ของคนไทยอะส่องไม่ค่อยได้แต่เราก็ดูดคลิปอะไรมาแล้วก็แชร์ว่อนอยู่ในโซเชียลมีเดียที่เราเห็นเช่นห้องสีชมพูอะไรใดๆตรงนั้นนะนะ
ใช่อ่า
เออล่าสุดปลดบล็อกแล้วคุณ
เออที่ผ่านมาเขาโพสต์บ่อยด้วยนะ
โพสต์บ่อยมาก
ทั้งพ่อทั้งลูกเลยทั้ง่ฮุนเซนแล้วก็ฮุนมาเน็ตเลย
ใช ใช่ค่ะ
เออนี่ปลดบล็อกแล้วเหรอ
ปลดบล็อก
อ๋อ
แล้วพี่ไทยอ่ะเรื่องโซเชียลมีเดียคุณเอ๋ยเราไม่ต้องพูดถึงเรื่องการกดโหวตในเรื่องดีๆนะพี่ไทยไม่เคยน้อยหน้าใครติด top โหวตอยู่แล้วเรื่องการทัวร์ลงก็เช่นกันค่ะเมื่อวานไปเที่ยวฉ่ำ
โอ้โห นะ
<laughs> โอ้ทัวร์ลงฉ่ำเลยนะคะก็แน่นอนล่ะเขาก็ตั้งใจปลดบล็อกคงจะดูกระแสคนไทย
ใช่
ว่าทัวร์ไปลงมากน้อยแค่ไหนวันเดียวเท่าที่ทีมงานเราไปดูนะคะว่ามีการโพสต์กี่โพสต์เมื่อวานน่าจะ ห้าหก โพสต์ได้นะคะส่วนใหญ่ก็โพสต์ถึงเรื่องราวของคุณมันเน็ตลูกชายนั่นแหละซึ่งปัจจุบันเป็นนายกด้วยนะคะดูว่าแต่ละคลิปที่โพสต์มีอะไรบ้างเดี๋ยวไล่เรียงกันไปแล้วก็แปลให้ฟังด้วย โอ้โหสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภาของกัมพูชานะ Facebook ค่ะชื่อว่าสมเด็จฮุนเซน of Cambodia อยู่แล้วเราเราท่านท่านรู้อยู่แล้วว่าเป็นเฟซนี้นะคะ เออแล้วก็ขึ้น เหมือนแบบตรวจสอบแล้วเรียบร้อยว่าเป็นตัวจริง <laughs> ไม่มีตัวปลอมไม่มี เอ ไอ <laughs> ไม่มีบอทนะเป็นตัวจริงนะคะโอ้ดูนี่คือสิ่งที่โพสต์ละกันโพสต์อะไรบ้างค่ะเพลงค่ะ เพลงแรกที่คนไทยเห็นคืออังกอร์กัมพูชา อ่ะแต่เพลงเพลงปลุกใจเพราะดีนะ แต่แปลไม่ออกใช่ไหมทีมงานแปลให้ขออุทิศบทเพลงนี้ให้กับบรรพบุรุษชาวกัมพูชาทุกชั่วอายุคนประวัติศาสตร์อันสูงส่งของชาวกัมพูชาเป็นเผ่าพันธุ์ที่อ่อนโยนมีเกียรติกล้าหาญและอดทนขอให้เขมรทุกคนสามัคคีกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้ทหารแนวหน้าของเราขอให้เราทุกคนสามัคคีกันชูธงเขมรเพื่อความสมบูรณ์ของดินแดนเขมร โอ้นี่เพลงปลุกใจนะคะ โอ้ต่อนยอนมากเลยอ่ะผ่านไปอีกสี่ชั่วโมงคุณเอ๋ย สมเด็จฮุนเซนโพสต์เพลงประกอบละครค่ะเพลงประกอบละครจ้าลูกชายใต้แสงจันทร์วันเพ็ญอันนี้แปลแล้ว
อือหือ
เนี่ยคำเขมรที่ขึ้นนะคะลูกชายใต้แสงจันทร์วันเพ็ญค่ะอันนี้เป็นประกอบตัวอย่างละครตอนที่ หกสิบแปดถึงหกสิบเก้า ดูนิดนึงได้ไหมหรือว่าจะติดลิขสิทธิ์ นิดนึงนิดนึงทำไมต้องโพสต์คลิปนี้ด้วยเหมือนอวยยศตัวเอง เป็นละครประวัติสมเด็จฮุนเซนค่ะ เมื่อก่อนเป็นลูกชาวนามาก่อนไงแล้วก็ยิ่งใหญ่นะคะ ครองแผ่นดิน กัมพูชา
อ๋อคือ
<laughs> แล้วจริงๆ ช่วงเวลาที่ on air จริง ๆ เป็นช่วงเวลาละครไทยนะ
อ๋อเขายกไปนี่
เขายกไป
อืมเขาเหมือนกับว่าเขาไม่เอาละครไทยใช่ไหม
ละ ไม่เอาเลย แต่ว่าคนเขมรติดละครไทยมากเลยนะ
อืม
เนี่ยค่ะ ก็เลยเอาละครเรื่องนี้มา on แทนในบ้านเขา แล้วฮุนเซนก็โพสต์ด้วยนะอวยยศฉ่ำอืมจริงๆอ่ะเขมรนะเขาชอบเอาละครไทยอ่ะ ไปทำซ้ำรู้ป่ะคุณเคยดูป่ะ
อืม อืม
แรงเงาอ่ะ
โอ้
เวอร์ชันเขมรน่ะแต่เขาอ้างว่าเขาไม่ได้แบบถอดบทละครมาจากไทยนะ ไม่ได้เอาจากแรงเงามานะ มีการถกเถียงกันอยู่พักนึงอ่ะเขาบอกว่าเขาแต่งเองเขียนเองเลยตายมีนบนภานะจ๊ะมีมุนินมุตาในเรื่องด้วยอะคุณ
อืม
แค่เปลี่ยนชื่อก็ถือว่าเป็นละครของเขาแล้วจ้า มีตบกันหน้าสภาเหมือนกันนะอัดซับประดนปรึ้งปรึ้งเพี้ยเพี้ยอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
เคยดูตลกชอบวิตายละ inner มา
อืม
เอาล่ะ
ยังไงต่อ
ไม่นานโพสต์อีกค่ะคุณ แต่ว่าเป็นโพสต์คลิปฮุนมาเน็ตลูกชายเขาละใส่ชุดทหารเลยลายพรางเลยยศพลเอกเลย ลงพื้นที่ตรวจสอบสถานที่อยู่อาศัยชั่วคราวของประชาชนที่ศูนย์พักพิง ทั้งหมด สามพันแปดร้อย ราย ระบุว่าประชาชนเหล่านี้เป็นผู้ขออพยพจากพื้นที่เสี่ยง ซึ่งเป็นพื้นที่ติดชายแดนไทยค่ะ ในจังหวัดพระวิหารให้ไปอยู่ในศูนย์พักพิงที่จัดไว้ให้ แล้วก็ยังขอขอบคุณผู้นำข้าราชการบุคลากรทางการทหาร ทั่วจังหวัดพระวิหาร และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่ให้ความใส่ใจในการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ที่อพยพออกจากพื้นที่ที่เสี่ยงภัยตามแนวชายแดนนะคะ ก็ดูเป็นความอบอุ่นนะคะ เป็นภาพความอบอุ่นและการดูแลค่ะ
อืม
ไม่จบ
มีอีกเหรอ
มีอีกเขาบอกว่าคนที่โพสต์โซเชียลรัวๆมักจะมีปัญหาความเครียดบางอย่างนะคุณเขาคงเครียดมากอะค่ะ
ยังไง อืม ก็คงอยากระบายอะไร
อยากระบาย
อืม
สองชั่วโมงต่อมาแชร์โพสต์ฮุนมาเน็ตอีกแล้วนะคะ เป็นภาพลูกชายออกเยี่ยม กองกำลังติดอาวุธแนวหน้าที่ประจำการเพื่อป้องกันบูรณภาพแผ่นดิน ตามแนวชายแดนเหมือนเดิมเลยที่พระวิหารนะคะ เป็นภาพของบ่ายเมื่อวานนี้นะ
อืม
แล้วก็ภายในหนึ่งวันอย่างที่บอกไปไม่ต่ำกว่าห้าโพสต์แล้วค่ะ คนไทยคอมเมนต์ช่ำ
อืม
ไม่ลบโพสต์ด้วยนะ ไม่ลบเมนต์ด้วยนะ
เยอะมากคือผมเปิดเข้าไปดูเนี่ย
จริง
ทุกโพสต์เนี่ยมีแต่คนไทยอ่ะ โอ้โหเยอะจริงๆที่เข้าไปคอมเมนต์น่ะส่วนใหญ่เข้าไปคอมเมนต์น่ะไม่ได้อวยยศอะไรหรอกเขาไปด่า <laughs> เขาไปด่ากันฉ่ำๆเลยอ่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้เฟซบุ๊ก เขา translate ให้เลยทันทีถามว่าเขาจะกดแปลได้ไหม
เออ
แปลได้เลยทันที
เออ นะเขาไปด่าแบบฉ่ำๆเลยแต่บางคนก็ด่าแบบมีมารยาทหน่อยนะแต่บางคน
อืม เช่น
เออเยอะแยะเต็มไปหมดเมื่อกี้เนี่ย
ด่าเป็นด่าแบบมีอารยะเป็นยังไง
คือ คือคือคืออย่าไปพูดถึงเลยลองไปเปิดดูแล้วกันใน เพจ เฟซบุ๊ก ของสมเด็จฮุนเซนเนี่ยโหนี่เนี่ยคือตามอ่านเนี่ยสนุกดีเหมือนกันนะเออบางคนเนี่ยคือแบบว่าเหมือนก็อัดอั้นเหมือนกันนะก็คงจะรู้สึกแบบไม่รู้จะระบายยังไงก็ไประบายที่เพจของสมเด็จฮุนเซน
เออ เออแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะคนที่กระทบจริงๆคือคนชายแดนเนาะ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งเราหรือฝั่งเขมรนะ
อืม
คนทำมาหากินคนต้องใช้ชายแดนร่วมกันและผ่านแดนไปมาเขากระทบกันจริงๆนะ
นะ
อืม